หก ตุลาคมวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ ค่ะ วันนี้เรามาต่อมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง การกระทำที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะ เราเรียน เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง กันมาอย่างยาวนานเลยนะคะ เป็นเรื่องของคำนิยาม ซึ่งคำนิยามใน เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ที่เราเรียนมาแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดท่านใดยังไม่เรียนสามารถไปย้อนดูได้นะคะ ใน Tax-EZ เว็บไซต์นะคะ เลือกเอ่ออบรม training แล้วก็เลือกหัวข้อทั้งหมด แล้วก็เลือกรายการวันละมาตรานะคะ จะมีให้ท่านดูตั้งหลายที่สอนจบไปแล้วก็มีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่สี่และเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ค่ะ มาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง การกระทำที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรนะคะ อันนี้เป็นประมวลรัษฎากรเล่มแรกที่ก้อยเรียนกับท่านอาจารย์สุเทพนะคะ ค่ะ ซึ่งประมวลรัษฎากรเล่มนี้นะคะ เรียบเรียงโดยอาจารย์สุเทพพงษ์พิทักษ์และอาจารย์วราวรรณกิจวิชานะคะ ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากร ลักษณะสองค่ะ ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวดสี่ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วนหนึ่ง ข้อความทั่วไป ดังนั้น เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง การกระทำที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม จึงอยู่ภายใต้ส่วนหนึ่ง หมวดสี่ ลักษณะสอง แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ค่ะ มาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง พูดถึงอะไรนะคะ ไม่ยาวเลยนิดเดียว เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง บอกว่าการกระทำกิจการดังต่อไปนี้ ก็คือทำอะไรล่ะ เดี๋ยวเขาจะบอกนะ การกระทำกิจการดังต่อไปนี้ ทำที่ไหน ทำในราชอาณาจักร ราชอาณาจักรก็คือในประเทศไทยนะคะ ให้อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็คือเขาอ่ะ การกระทำอะไรก็ไม่รู้เลยแหละ ในประเทศไทยอยู่ในบังคับก็คือบังคับให้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามบทบัญญัติในหมวดนี้ หมวดนี้ก็คือหมวดสี่ ภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะ ดังนั้น เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง จึงบอกว่ากระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ในประเทศไทยเนี่ย คุณต้องเสียภาษีภาษีมูลค่าเพิ่มนะ อ่า ซึ่งการกระทำนั้นคือการกระทำอะไร เราไปดูกัน วงเล็บหนึ่ง การขายสินค้าหรือการให้บริการโดยผู้ประกอบการนะคะ ดูเหมือนมันไม่กี่พยางค์นะ แต่ไม้ก้อยเทสีทั้งหมดสี่สีเลย เพราะคำสี่คำนี้ค่ะ เราเจอที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง แล้วก็คือนิยาม การขาย การขายคืออะไร การขายคือการจำหน่ายจ่ายโอนสินค้าเนาะ ไม่ว่าจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์หรือไม่มีค่าตอบแทนใดๆเลยก็ตาม ถูกขโมยก็ถือเป็นการขาย จำได้ไหมที่เราพูดกันไปแล้ว สินค้า สินค้าก็คืออะไร คือทรัพย์สินที่มีรูปร่างหรือไม่มีรูปร่างก็ตาม แต่ไม่มีรูปร่างนี้ไม่รวม e-service นะ ไม่รวมทรัพย์สินที่ เอ่อ ส่งมอบกันโดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ระบบดิจิตอลต่างๆนะคะ อันนี้คือสินค้าก็คือมีรูปร่างหรือไม่มีรูปร่าง แล้วมีไว้เพื่ออะไรบ้าง มีไว้เพื่อขาย มีไว้เพื่อใช้ ก็ถือว่าเป็นการสินค้าเหมือนกันนะคะ หรือการให้บริการ การให้บริการก็คือการกระทำใดๆก็ตามที่ไม่ใช่การขายสินค้า นะคะ โดยผู้ประกอบการ โดยผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการหมายความถึงบุคคลด้วย หมายความถึงนิติบุคคลด้วยนะคะทำอะไรให้ประกอบให้เหมือนประกอบกิจการในทางธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะมีค่าตอบแทนหรือไม่ก็ตามเช่นกัน ดังนั้นถ้าเราเข้านิยามสี่คำนี้ขายสินค้าหรือให้บริการโดยผู้ประกอบการเข้าเนี่ยค่ะ เข้าเนื้อหาตามรายละเอียด wording นี้ คุณมีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะประมวลรัษฎากรบังคับเอาไว้นะคะ ว่าถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ในราชอาณาจักร คุณมีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดทับสองวงเล็บหนึ่งพูดไว้แค่นี้เลยนะคะ พูดไว้แค่นี้เลย อ่ะ คราวนี้วงเล็บสองล่ะ วงเล็บสองเขาพูดถึงอะไร นอกจากวงเล็บหนึ่งที่บอกว่า เอ้ย ถ้าคุณขายสินค้าหรือให้บริการในประเทศไทยนะ คุณต้องเสียแวตนะ อย่างที่วงเล็บสองก็คือ ถ้าคุณนำเข้าสินค้าเข้ามาโดยผู้นำเข้านะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ประโยคพยางค์ดูเหมือนนิดเดียว แต่คุณอะเวลาอ่านกฎหมายต้องกลับไปอ่านนิยาม ต้องเข้าใจนิยามว่าเขากำลังพูดถึงอะไรนะคะ การนำเข้าก็คือการนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ก็คือในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือทางเครื่องบินทางอากาศก็ตาม นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ นำเข้าเข้ามาในประเทศไทย ตรงเนี้ยก็ถือ เป็นการกิจกรรม กิจกรรมการกระทำที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเพราะอะไร เพราะสินค้านั้นมันเข้ามาในราชอาณาจักรไทย พอมันเข้ามาในราชอาณาราชอาณาจักรไทยก็คือเข้ามาในไทย ก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นิยามเหมือนเดิมนะนำเข้าชัดเจนอยู่แล้ว ก็คือการนำสินค้าเข้ามา สินค้าบอกไปแล้วนะนิยามเมื่อกี้นี้มีรูปร่างไม่มีรูปร่างมีไว้เพื่อขายมีไว้เพื่อใช้ ผู้นำเข้าก็คือผู้ประกอบการหรือบุคคลซึ่งนำเข้า ไม่ได้หมายความว่า เอ้ยต้องหมายไม่ได้หมายถึงชิปปิ้งนะ มันหมายถึงตัวเราเนี่ยแหละผู้ประกอบการหรือบุคคลที่เป็นผู้นำเข้าสินค้านั้นเข้ามานะคะ ส่วนชิปชิปปิ้งหรือ freight forwarder เขาเป็นเพียงแค่ตัวแทนในการให้บริการเราในการนำสินค้าเข้ามานั่นเอง แต่คนนำเข้าจริงๆคือตัวเรานะ คือผู้ประกอบการหรือบุคคลที่นำสินค้านั้นเข้ามานะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะนำเข้ามาขายนะ วันนี้เราเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรกฎหมายใหม่ออกมาเนาะหนึ่งพันห้าร้อยบาทเป็นต้นไปก็ไม่ใหม่มากเท่าไหร่ปีที่แล้วคืออะไรแวตเสียตั้งแต่บาทแรกแล้วใช่ไหมคะเมื่อเรานำเข้าสินค้าเข้ามาในประเทศเพื่อที่เราจะได้อ่าประเทศไทยเราจะได้แข่งขันได้เนาะว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบซื้อของจากต่างประเทศเข้ามาราคานิดหน่อยไม่ต้องเสียแวตก็คือแวตเอ่อเสียเรียบร้อยแหละ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะนำเข้าสินค้าเข้ามาเพื่อใช้เองนำสั่งสินค้าจากจีนราคาไม่แพงแบบเนี้ย เราก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเพราะอะไร เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง วงเล็บสอง บอกว่าการนำเข้าสินค้าโดยผู้นำเข้าเข้ามาในราชอาณาจักรไทยอยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เพียงแต่ว่าใครเขาจะเก็บเก็บเงินนั้นแทนกรมสรรพากรให้เรานั่นนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะคราวนี้อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง มีวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองนะเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าวรรคหนึ่งนะต่อมาวรรคสองค่ะวรรคสองของ เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง วรรคสองบอกว่าการให้บริการในราชอาณาจักรก็คือการให้บริการในไทยเนี่ยนะคะให้หมายถึง การ บริการที่ทำในราชอาณาจักรนั้นโดยไม่คำนึงว่าการใช้บริการนั้นจะอยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ในราชอาณาจักรก็คือไม่ว่าคุณจะให้บริการในไทยนะแต่บริการแล้วไปใช้บริการที่ต่างประเทศหรือใช้บริการในไทยก็ตาม นะคะ การให้บริการเหล่านี้ก็ถือว่าอยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตัวอย่างเช่นเรานะก็ให้คำปรึกษาทางภาษีเนาะสมมติว่ามีบริษัทที่ญี่ปุ่นต้องการจะมาลงลงทุนในประเทศไทยเขาก็เฮ้ยในประเทศไทยเนี่ยภาษีเป็นยังไงเหรอมีเรื่องอะไรบ้างเราอ่าสรุปรายงานภาษีแล้วส่ง รายงานภาษีนั้นไปให้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขายังไม่ได้เป็นบริษัทที่มาจดจัดตั้งในไทยนะเขากำลังจะมาแผนว่าจะมาก็เลยมาศึกษาก่อนเฮ้ยมันมีอะไรบ้างล่ะเราส่งรายงานไปแบบเนี้ยผู้ใช้ ผลของรายงานที่ก้อยเขียนนะคะใครเป็นผู้ใช้บริการก็คือต่างประเทศเนาะ กับอีกอันนึง ก้อยนั่งทำอยู่ในไทยและส่งผลรายงานนั้นไปให้บริษัทในประเทศไทยถือว่าอยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะโดยไม่คำนึงว่าผลของบริการนั้นจะเอาไปให้ที่บริษัทญี่ปุ่นหรือจะเอาไปให้ที่บริษัทในไทยก็ตามเสียอัตราเท่าไหร่เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนเนาะในในมาตราที่เกี่ยวข้องตอนนี้เรารู้ก่อนว่ามันต้องเสียนะและอะไรอีกการให้บริการที่ทำในต่างประเทศนะคะบริการทำในต่างประเทศและมีการใช้บริการนั้นในไทย กรณีนี้ถึงจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรถ้าการกระทำในต่างประเทศนี้นะคะแต่ผลนั้นมาใช้ในประเทศไทยก็ถือว่าให้การบริการนั้นเป็นการให้บริการในราชอาณาจักร ตัวอย่างนะตัวอย่างก้อยเป็นบริษัทในไทยอยากจะไปเปิดสาขาที่ประเทศจีนนะสมมตินะคะก็เลยบอกเฮ้ยให้ที่ปรึกษาที่ประเทศจีนอะลองเขียนมาให้หน่อยว่าที่ประเทศยูอะมีภาษีมีอะไรเกี่ยวข้องบ้างนะคะเขาก็เขียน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 รายงานปุ๊บแล้วส่งมาให้ก้อยที่ประเทศไทยนะส่งอีเมลมาให้ก้อยที่ประเทศไทยแบบนี้ถือว่าอะไรเขาให้บริการใช่ไหมคะในการเขียนเขียนผลทางภาษีหรือว่าการลงทุนต่างๆผลการกระทบวิเคราะห์ต่างๆวิเคราะห์ต่างๆมาให้ก้อยและส่งผลของบริการนั้นนะคะในบริการนั้นมาให้ก้อยที่ประเทศไทยในราชอาณาจักรกรณีแบบนี้ก็ถือว่าการให้บริการนั้นเป็นการให้บริการในราชอาณาจักรดังนั้นก็เลยจะอยู่ในบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะจบแล้วค่ะวันนี้นิดเดียวนะคะตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-Easy นะคะมาทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax-Easy สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจประมวลรัษฎากร และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องครับ แล้วคุณล่ะ สมัครหรือยังครับ